นี่ตัวแรง
ตามผลงานได้นะครับ
ตาม ผลงานได้
สหกรณ์ครูเรซซิ่งทีมครับ รับนะครับสปอนเซอร์เยอะนะครับ
สปอนเซอร์ยังไม่เต็มคันเลยครับต้อง
ตอนนี้สหกรณ์ครูเป็นหลักนะครับ
อันนี้สปอน
แอวลันปัดลันปัดลันปัด แอวลันปัดลันปัดลัน
สวัสดีครับผมบุญตาสารคามครับกับไทยอีสานบุญตาสารคามนะครับ วันนี้นะครับหลังจากที่เราทำ roll bar เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไป ติดตั้งนะครับ roll bar นะครับ ให้กับตัวแรง นะ เราไปดูกันเลยครับว่ามันจะเป็นยังไงครับสำหรับการติดตั้ง roll bar ในครั้งนี้ครับ ตามมาเลยครับ ก่อนอื่นเราทำการรื้อก่อนครับ นี่รื้อทำอะไรครับเนี่ย
ไล่เบาครับ
ไม่พอ
ไม่จำเป็นแล้วก็เอาออกครับ
ไม่จำเป็นก็เอาออก ส่วนไหนที่ มันเป็นพวกนี้ก็ตัดออกเลยครับ ท่านผู้ชมครับ
ครับ
นี่เป็นการประกอบ roll bar
ครับ
ซิ่งครับตัวแรง
ใครทำสีครับ
นี่ บุญตาสารคามทำสีนี่ช่างใหญ่ครับเสียเบนครับ
ครับ
ประกอบเองขับเองเลยเนี่ย
คือกูจะกูที่แรก คือกูให้มึงทำไม่ใช่เหรอครับ
นี่
ยกมือครับ
เป็นลูกมือครับ จัดเองเลย ตัวแรงครับตัวแรง ดูภายในก่อนครับดูภายในก่อนเป็นไง มาแล้วครับแผลนี้ โอ้สวยเลยสวย
เดี๋ยวรอตอนเสร็จครับ
แล้วตอนเสร็จจะเป็นไงครับเราดิฟโชว์3รอบ
อ๋อไม่ด่าอย่าเรียกว่าเราครับ
ในพอ ส่งหนังสือแจ้ง เอาละงาน roll bar นะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ
ครับ
เป็นโอ้สวยงามครับภายใน ทั้งหมด14ชิ้นนะครับ ยึดโครงสร้างแข็งแรง เหลือเจาะครับ
ขี้เกียจครับทำไมถึงยังไม่ต่อครับ ขี้เกียจครับ
<laughs> ขี้เกียจ เป็นไงครับผลงาน
ถูกใจครับ
ถูกใจนะครับแต่ยัง
แต่คุณเหนื่อยครับ
<laughs> เหนื่อยแล้วนะครับ
คุณเหนื่อยครับ
โอ้โห roll bar สีดำครับ เข้ากับรถอยู่นะ โอ้ยได้
แต่ว่าคุณ
โครงสร้างแข็งแรงครับโอ้หมุน3รอบก็ยังไม่เป็นไรเลยครับ
อย่างก็ว่ารถมีกี่ร้อยม้าครับ ตอนนี้มีอยู่
ตอนนี้150 ล้าน
150 130ก็น่าจะไม่ถึง
130 ม้านะครับ
130น่าจะไม่ถึงครับ
เอาละครับ นี่คือ
สหกรณ์คูลเลสซิ่งทีมครับ
สนับสนุนโดยสหกรณ์ เลสซิ่งทีม
นี่ครับรถเก่าๆเวลา
นี่ครับ
จะดึงอะต้องไอ้นี่เดี๋ยวครูครับบอกให้
ไองานล่าสุดอยู่ไหนครับคลอง5นะครับ
คลองห้าครับคลองห้าครับ
ผลงานเป็นยังไงครับผลงาน
ผลงาน คันนี้ ก็เป็นม้าศึกลำใหม่
มาศึกลำใหม่ครับ
ยังไม่ได้ก็คือเริ่มมาอยู่ด้วยกันตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแหละแต่ทีนี้ว่า
เพิ่งทดสอบ
ก็กำลังทำรถเสร็จ โควิดมาครับเฮียโควิดเข้ามาครับเราก็เลยไม่ได้ไปทีก็เลยทำมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆก่อน
โควิดมาก่อนก็เลยไม่ได้ดำเนินการเท่าไหร่ครับเพิ่ง
ใช่โควิดมาก่อนครับ ใช่ครับ
กำลังลอง
ใช่ครับกำลังก็ เขาเรียกนะลองทายเอาดูนะครับว่าเป็นยังไง
ก็เลยได้ต่อเติมไปเรื่อย
ใช่ต่อเติมเลยหมดไปเยอะ นั่นแหละครับเดี๋ยว
อันนี้เพิ่มความแข็งแรง
น่าจะ เดือนหน้ามั้งน่าจะมีงานแข่งเดี๋ยวจะ
เดือนหน้าถ้าโควิ
เชิญครูแม็กไปด้วยกัน
ดไม่มาก็
ใช่ครับ ไปด้วยกันไปลากรถนะครับไปลากรถกัน
<laughs> ล้างรถ คลอง 5ใช่ไหมครับ
ไปนะ คลองห้าครับ
คลอง5ปทุมธานี
ถ้าจะไปไม่ไกลเกินที่เราไปครับครับ
นะครับ ตอนนี้ยังขาดสปอนเซอร์นะครับ
ใช่ครับ เอ็มสปอร์ตมาก็ได้ครับ
ยังขาดสปอนเซอร์ นี่ครับ สวยงามครับโอ้ลงตัว roll bar สีดำ เจอกันคลอง5นะครับใคร
เดี๋ยวถ้าทำอะไรอีกเราก็จะมาดูกันอีกเรื่อยๆกับคันนี้นะครับ
เดี๋ยวต่อเติมตรงไหนเราจะรีวิวให้ดูเรื่อยๆครับ
ใช่ครับอีกเยอะครับ
ทำไปเรื่อยครับตอนนี้กำลัง130เข้า150ม้า น่าจะได้
ได้
โอ้
จะถึงหรือเปล่าก็ไม่
โครงสร้างแข็งแรงครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ครับในการติดตั้ง roll bar ก็ ฝากอะไรทิ้งท้ายไหมครับ
ฝากนะครับ
ใครติดต่อสนใจ อะไรตัวไหนก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ
เพราะรถคันนี้ใช้เงินอีกเยอะครับต้อง
ใช้เงินเยอะ
ปั่นเงินกันพอสมควรนะครับ
โอเคครับ
ครับก็ขอบคุณนะครับครูแม็กมากนะครับที่ช่วยกันบรรจงโปรเจกต์นี้ให้สำเร็จนะครับเดี๋ยว น่าจะต้องทำอะไรอีกเยอะแยะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
ค่อยติดตามนะครับกับ
ใช่ครับ
Honda Civic ตัวนี้ครับ
ครับ
สำหรับงานนี้ครับ roll bar ซิ่งครับ
ใช่ครับ ใช่ครับพี่เหลืองเราครับ
โอ้โห พี่เลี้ยงครับ เยอะครับ กดไลค์กด subscribe กดคากดขิงด้วยนะครับ สวัสดีครับ